มาดูดีกว่าคนแรกที่วันนี้เราไปพูดคุยก็คือถามว่าคุณเหล่าดารานะคะเขามักจะทำไมนะ
อืม อืม
ถูกคนอื่นตามใจเรื่องอะไรคุณคิดว่าคนมักจะถูกคนอื่นตามใจเรื่องอะไรเช่นเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องแต่งตัวเรื่องการพูดจาอะไรพวกนี้นะคะ
คนอื่นตามใจเรื่องอะไร
เรื่องกินค่ะ
เพราะอะไรครับทำไมเขาถึงอยากจะให้เรากินเยอะ
แฟนคลับชอบ spoil มากเรื่องกิน
ๆแล้วเรากินไหมครับเวลาเขาซื้อมาให้อะไร
กินเยอะมากค่ะ
เราไม่กลัวอ้วนอะไรอย่างนี้เหรอ
กลัวค่ะ แต่ว่าแบบอยากกินอะไรเงี้ยชอบกิน
กลัวแฟนคลับจะเสียใจเขาซื้อมาให้
ชอบกินชอบกินขนมอะไรเงี้ย แต่ว่าแม่ก็จะแบบ อย่ากินเยอะอ้วนอ้วนง่ายด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่า แฟนคลับชอบแบบว่า กินไปเถอะอะไรเงี้ยซื้อขนมอร่อยๆมาให้
เราโดนแบบยังไงคุณแม่กินแบบว่าไม่ให้กินเยอะๆไงเราโกรธคุณแม่ไหม
บางทีก็มีอารมณ์แบบบางทีกินข้าวไปแม่จะแบบ ถ้าอิ่มก็พอแล้ว คือยังไม่อิ่มไง <laughs> ทำไมบอกว่าถ้าอิ่มก็พอแล้ว ก็ขำๆไม่อะไร
ไป
ค่ะ